ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3618 3619 บทที่ 3618 สมิธสำลักและถาม เขาจะตื่นขึ้นมาอีกไหม แพทย์กล่าวว่า ยาระงับประสาทที่เราฉีดให้เขาอยู่ในปริมาณที่น้อยมาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาควรจะตื่นขึ้นมาในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้า พวกคุณสมาชิกครอบครัวก็ใช้เวลานี้เข้าไปอยู่กับเขาให้มาก สมิธตาแดงพยักหน้าหมอปลอบพลางตบไหล่ ตอนนี้คุณเข้าไปได้แล้ว ฉันจะไม่อยู่รบกวนช่วงเวลาของครอบครัว ถ้ามีอะไรก็แค่กดกริ่งเรียก แล้วฉันจะมาที่นี่โดยเร็วที่สุดตกลง หลังจากที่แพทย์จากไปห้อง ICU ซึ่งเดิมมีความต้องการทางสภาพแวดล้อมที่ปลอดเชื้อสูงมากก็ไม่ได้มีข้อจำกัดใดๆอีกต่อไปนั่นหมายความว่า ได้เริ่มปล่อยให้ผู้ป่วยในวอร์ดไหลไปตามกระแสแห่งธรรมชาติแล้ว สมิธพาภรรยาและลูกสาวเดินเข้าไปในวอร์ด ลูกชายที่อยู่บนเตียงผู้ป่วยยังคงหมดสติ แต่ดูออกว่าอาการป่วยของเขาตอนนี้แย่มาก คนทั้งคนดูซีดไม่มีสีเลือดอีกทั้งยังผอมแห้งภรรยาของสมิธควบคุมอารมณ์ไม่ได้อีกต่อไป เธอร้องไห้พลางล้มตัวลงบนขอบเตียงผู้ป่วย เธอจับมือลูกชายอย่างแรงสำลักคำพูดออกมา จิมมี่รับปากกับแม่ว่าลูกจะต้องดีขึ้น แม่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลูก สมิธปาดน้ำตาอยู่เงียบๆ เจนนี่เรากำลังสูญเสียจิมมี่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงข้อนี้ ไม่ เจนนี่ สมิธส่ายหัวพลางพูด ฉันไม่ยอมรับ ไม่ว่าใครก็อย่าคิดจะพรากลูกชายของฉันไปจากฉันได้ ไม่แม้แต่พระเจ้า สมิธพูดอย่างหมดหนทาง เจนนี่ เราได้ใช้ทุกวิธีที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดแล้ว คุณไม่ยอมรับแล้วมีทางออกที่ดีกว่างั้นหรือ เจนนี่ที่ดูเหมือนจะสติหลุดโพล่งออกมาในตอนนี้ว่า เพื่อนสนิทของฉันรู้จักร่างทรง ร่างทรงนั้นอาศัยอยู่ที่แอริโซนา ว่ากันว่าเธอไม่เพียงแต่เป็นร่างทรง แต่ยังเชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณบางอย่างแบบในเม็กซิโก ฉันจะเชิญเธอมาเดี๋ยวนี้ พูดจบเจนนี่ก็หยิบมือถือของตัวเองออกมาทันที สมิธรีบหยุดเธอพลางพูดว่า คุณเป็นบัณฑิตชั้นยอดที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ทำไมคุณถึงเชื่อในสิ่งที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่นิดเดียว เจนนี่ถามเขา ถ้าอย่างนั้นคุณบอกสิ คุณบอกว่าอะไรที่ฉันควรเชื่อ สมิธโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิด แน่นอนว่าควรเชื่อในการแพทย์แผนปัจจุบัน เจนนี่ชี้ไปที่ลูกชายที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ร้องไห้พลางถามว่า จิมมี่กำลังจะตาย คุณบอกฉันสิแพทย์แผนปัจจุบันจะช่วยเขาได้ยังไง จะช่วยยังไง สมิธเอามือปิดหน้าสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเปิดปากว่า ถ้าไม่ใช่เพราะการแพทย์แผนปัจจุบัน จิมมี่คงจากไปตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อน ตอนนี้เซลล์มะเร็งได้ลุกลามไปทั่วร่างกายของเขา ต่อให้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะดีสักแค่ไหนก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ เขาก็เป็นลูกชายของฉันเหมือนกัน และฉันก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น แต่เราจะต้องอยู่กับความเป็นจริง มิฉะนั้น ชั่วชีวิตนี้คุณอาจจะไม่สามารถหาทางออกได้ เจนนี่ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ฉันไม่สน ฉันไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้ ฉันแค่อยากให้ลูกชายของฉันมีชีวิตอยู่ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่และมองดูเขาตายได้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าคุณไม่ทำก็อย่ามาห้ามฉัน ขณะที่พูดเจนนี่ดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้จึงพูดว่า ฉันได้ยินคนบอกว่ามีหมอจีนที่เก่งมากคนหนึ่งอยู่ในไชน่าทาวน์ ฉันจะขอข้อมูลติดต่อจากเพื่อนเดี๋ยวนี้ จู่ๆสมิธก็นึกถึงยาที่เว่ยเลี่ยงมอบให้ตัวเองกล่องนั้น เขาพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวว่า มีคนเพิ่งให้ยาสิทธิบัตรจีนกล่องหนึ่งกับฉัน ถึงมันจะไม่ได้ผลก็ลองดูหากยาสิทธิบัตรจีนนี้ไม่ได้ผล คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเชิญหมอจีนอะไรนั่นแล้ว เจนนี่เปิดปากถามทันที ยาอยู่ไหน รีบเอาไปให้จิมมี่ลองดู สมิธพูดว่า อยู่ในรถฉันจะไปเอาเดี๋ยวนี้ บทที่ 3619 2 นาทีต่อมาสมิธถือยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนกล่องนั้นกลับไปที่ห้องผู้ป่วย ICU เมื่อเจนนี่เห็นว่าในมือของเขาถือยากล่องหนึ่งอยู่จริงๆเธอรีบคว้ามันมาและโพล่งถามเขา ยานี้รับประทานทางปากเหรอ กินยังไง ใช่รับประทานทางปาก สมิธพูดอย่างลังเล แต่ฉันไม่รู้วิธีรับประทานที่เฉพาะเจาะจงจริงๆ คนที่ให้ยาฉันไม่ได้บอกอะไรกับฉัน เจนนี่มองดูยาที่อยู่ในมือ โชคดีที่ด้านหลังกล่องยามีคำแนะนำการใช้ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เธอมองดูข้อความเรียบง่ายเพียงแถวเดียวบนกล่องแล้วพูดด้วยความประหลาดใจว่า บนกล่องมีเพียงประโยคเดียวเขียนว่า ผู้ป่วยมะเร็งรับประทานครั้งละ1 เม็ดทุกวันการรับประทานอย่างต่อเนื่องสามารถรักษาให้หายขาดได้ ในขณะเดียวกันยังสามารถฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาให้กับร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ สมิธสาปแช่ง กัดฟันพูดฉันแม่งไม่เคยเห็นยาต้านมะเร็งที่ไม่เคร่งครัดขนาดนี้มาก่อน แม้แต่หมากฝรั่งที่เด็กๆกินยังมีคำแนะนำการใช้มากกว่านี้ แม่งไม่มีความน่าเชื่อถือเลยจริงๆ พูดจบเขาขดริมฝีปากกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยาม แม่งยังจะฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาบ้าบออะไร ฉันเกลียดที่สุดเวลาที่คนหัวเซี่ยพูดถึงความมีชีวิตชีวาและทฤษฎีหยินหยางอะไรนั่น สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นขี้หมาในสายตาของฉัน รีบโยนกล่องขยะนี่ทิ้งไปซะ เจนนี่ส่ายหัวกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่ ฉันจะให้จิมมี่ลองดู สมิธโพล่งออกมา ยานี้ไม่เขียนระบุแม้แต่ส่วนผสม ข้อห้ามและผลข้างเคียงมันเป็นขยะโดยสมบูรณ์จะให้จิมมี่กินเข้าไปได้ยังไง เจนนี่พูดอย่างดื้อรั้น ของของเขา เขาจะเขียนหรือไม่เขียนไม่สำคัญ ที่สำคัญคือเขาเขียนว่ามันสามารถรักษามะเร็งได้ ในเมื่อเขาเขียนแล้วฉันก็จะลองดู สมิธรู้สึกหัวโตเป็นถัง สำหรับการแพทย์แผนตะวันออกแล้วการดูหมิ่นและเหยียดหยามนั้นฝังลึกอยู่ในกระดูก ทำให้เขาไม่เต็มใจที่จะให้ลูกชายของตัวเองลองใช้ยาสิทธิบัตรจีนที่ไม่น่าเชื่อถือนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต แต่เจนนี่ไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไป ตอนนี้เธอเหมือนคนจมน้ำที่กำลังจะตาย และยาในมือกล่องนี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับเธอ ดังนั้นเธอจึงหยิบเม็ดยาที่สมิธแกะออกมาก่อนหน้านี้โดยตรง ประคองศีรษะลูกชายขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ถอดหน้ากากเครื่องช่วยหายใจออกแล้วจึงใส่ยาเข้าไปในปากของลูกชาย สมิธโพล่งออกมา คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณถอดหน้ากากออกซิเจนออกตอนนี้ เขาอาจตายได้ และแม้ว่าคุณต้องการให้เขากินยาขยะนี่ ก็ต้องรอจนกว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วค่อยคุย มิฉะนั้นถ้าเขาสำลักจะทำยังไง เจนนี่ดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องเหล่านี้อีกแล้ว เธอเอาเม็ดยายัดเข้าไปในปากของลูกชาย จากนั้นเตรียมน้ำเล็กน้อยจากโต๊ะข้างหัวเตียงเพื่อช่วยลูกชายกลืนยา และเมื่อเธอหยิบแก้วน้ำขึ้นมากลับพบว่ายาที่ถูกยัดเข้าไปในปากของลูกชายเม็ดนั้นได้อันตรธานหายไป ท้ายที่สุด นี่คือยาอายุวัฒนะที่เย่เฉินกลั่นเองกับมือ และยิ่งไปกว่านั้นยังรวมเข้ากับยาเม็ดสลายเลือดรักษาหัวใจ ดังนั้นทันทีที่มันทำปฏิกิริยากับน้ำลาย มันจึงกลายเป็นยาเหลวบริสุทธิ์ไหลผ่านลำคอของผู้ป่วยเข้าสู่ช่องท้อง เจนนี่ได้กลิ่นหอมยาจากปากของลูกชาย เธอพึมพำเสียงต่ำว่า ยาเม็ดนี้ละลายค่อนข้างเร็ว สมิธเอามือข้างหนึ่งปิดหน้าผากของตัวเองแล้วกล่าวอย่างสิ้นหวัง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ฉันได้นำเอาเทคโนโลยีต้านมะเร็งชั้นนำของโลกมารวมไว้ในร่างกายของจิมมี่ แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา กลับถูกบังคับให้ต้องกินยาสิทธิบัตรจีนไม่ทราบแหล่งที่มา ช่างเป็นเรื่องที่อัปยศสำหรับฉันจริงๆ เจนนี่อดที่จะบ่นไม่ได้ว่า ตั้งแต่คุณเข้าทำงานในอย.
บุคลิกของคุณก็สุดโต่งและรุนแรงขึ้น ในโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่การแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้นที่มีประสิทธิภาพ ทำไมคุณต้องวิพากษ์วิจารณ์วิธีการรักษาทางการแพทย์อื่นๆ สมิธพูดอย่างจริงจังว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แต่การรักษาใดๆ จะต้องผ่านการทดสอบและการตรวจสอบที่สมบูรณ์แบบ นี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์ เจนนี่ถามเขากลับว่า งั้นคุณเชื่อในพระเจ้าไหม ฉัน สมิธพูดไม่ออกในสหรัฐอเมริกาถ้าหากบุคคลใดกล่าวต่อสาธารณชนว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้า เขาจะถูกปฏิเสธจากสังคมอย่างแน่นอน